ขอโชคขอลาภกับหลวงปู่ ลมมันแรง ก็มาหาหลวงปู่ เดี๋ยวนี้ก็ได้ทำงานอยู่
อืม
ขอหลวงปู่ให้ลูกหลานได้ทำงานเถอะ
อืม
เยอะนะ
ชื่อหลวงปู่ทองฤทธิ์อุตตโมเนาะ
ครับที่ชื่อหลวงปู่ทองฤทธิ์อุตตโม ระหว่างชายแดน งานทำงานอะไรตกการตกงานก็มาหา
อืม
มาบอก ก็สำเร็จไปแทบทุกรายว่างั้น
อืม ค่ะ ให้ฟังหน่อยค่ะว่าตำนานเขายังไง
ตำนานเขาก็มาจากภาคอีสานก็มีคนที่มาอยู่ โยกย้ายมาอยู่รวมกันหลายคน ตอนช่วงที่มาใหม่ๆ ก็มีคนตายเยอะว่างั้นเถอะ
อืมค่ะ
คล้ายๆว่าเขาก็พูดกันว่าเป็นโรคห่าโรคอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แล้วก็มาปรึกษากันว่าเราจะทำไงดี
อืม
ก็มี คนที่นับถือแล้วก็คิดเห็น
อืม
ก็เลยเอาไปหลวงปู่ทองฤทธิ์มา
ค่ะ
เผื่อว่า แกจะช่วยได้
อืม
ก็เอามาก็ช่วยได้จริงๆ
ค่ะคุณตาคะขนาดที่ศาลมาตั้งอยู่ตรงสามแยกกลางถนนนี่เคยเกิดอุบัติเหตุไหมคะ
ไม่เคยครับ
อืม ยังไงคะที่ว่าไม่เกิดอุบัติเหตุ
มันก็เขาก็นี่แหละอาศัยหลวงปู่นี่แหละไม่ให้ ลูกหลานนี่เกิดอุบัติเหตุวิ่งไปวิ่งมาเขาก็มากราบไหว้เขาก็บอกทุกวันทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น
อืม อืม
อย่าให้มีอะไรเลยหลวงปู่ให้ช่วยคุ้มครองลูกหลานในหมู่บ้านเราในชุมชนเรา อย่าให้เกิดอุบัติเหตุเลย
อืม อืม
ก็ไม่มีจริงๆอ่ะ
ค่ะ แล้วส่วนโชคลาภนี่เขามากราบมาไหว้กัน
โชคลาภนี่เขาคนที่มา กราบมานะเขาก็ได้ไป
ค่ะ
เขาก็มาเซ่นไหว้กัน